บอกว่า
แม่เขาผึ่งท่าสีได้ไหม
ดูรถรอ
ฉันไม่ได้จับ
เออไปเดินขึ้นตอนที่เขาไปชลบุรีนะเนาะ
เออ
เหนื่อยแห้งค่ะทุกคน
ฉันด้วยฉันเข้าภาพเพื่อน
เออมามาถ่ายสามคน
ถึงแล้ว เย่
ซุ่มทั้งกะสีมาเต้นห่อใจ เมื่อยไม่เอาขึ้นไปแล้วก็เอาขึ้นลง เอาต้องใช้ใช้วิดีโอแล้วใช้วิดีโอจาก
อันนี้ไงวิดีโอนี่ไง
เขาถ่ายมา
อืมถ่ายแล้วอ่ะ
ถ่ายมาส่งมา เมื่อยไปบอกเนี่ยไปเที่ยวกับหมูหมูก็
เธอลองโพสไอ้เธอโพส
แอบจน แอบจนร้านตกทางอ่ะ
โหนแล้วโหน
โหนสลิง
โหนแล้วก็ ตัวหูบออย่างกระถางโต๊ะเตะโต๊ะเตะ
เหนื่อยมากค่ะ
น้ำตกอ่ะ สวยไหม
สวยมากค่ะ
แต่
เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยมากค่ะ